มาครับ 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 ยำตูนใส่กบครับผม เยียะหยังฮ้องยำตูนใส่กบน่ะ ก็นี่แหละครับ กบมีตั๋วเดียว กรู๊ ใส่ตูนหลายๆ <laughs> ใผบ่เกยเยียะ ลองเอาไปเยียะนะครับ สูตรนี้รับรองว่าหวานจวกเลยครับ วัตถุดิบหลักของเฮานะครับ อันนี้เป๋นกบเนาะ กบก็เอาไปย่างไปเผาหื้อเรียบร้อยเนอะ มันจะได้หอมๆ ครับ ส่วนนี้เป๋นเก๊าตูนนะครับ หรือว่าต้นคูนเนอะ บ่แม่นบอนนะ เอามาผิดระวังคันเนอะครับเนอะ <laughs> มา เริ่มเยียะกั๋นเลย ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะซอยตูนก่อนนะครับ ตูนนี่ผมก็ปอกเปลือกล้างทำความสะอาดเรียบร้อยเนอะ มาครับ เดี๋ยวซอยไปเลยเนาะ จากนั้นเฮาก็จะมากกกบหื้อปอดีกำเนาะ มาครับ เดี๋ยวเฮาจะหมี่พริกลาบกั๋นเนาะ พริกลาบตี้ผมใจ๊วันนี้ พริกลาบเอาหยังมากิ๋นแลง 250 กรัม 80 บาท ก้าจัดส่งเริ่มต้นตี้ 40 บาทนะครับ เอาไปใส่ลาบ ใส่ซา ใส่ลู่บ้านเฮา ยำกบ ยำไก่ได้หมดเนอะ ถ้าสั่งซื้อสองกระปุกคุ้มกว่านะ เพราะว่าก้าจัดส่งกึ๊ดรอบเดียวเนาะ สนใจ๋สั่งซื้อ ตั๊กแชทหาเพจเอาหยังมากิ๋นแลงได้เลยครับ ตั้งหม้อขาง ใส่น้ำมันพืชลงไป หอมเตียมตุ๊บ เอาใส่ลงไปหมี่เลยครับผม หอมเตียมเริ่มเหลืองหอมละ พริกลาบครับ เอาใส่ลงไปเลย บ่ต้องผัด บ่ต้องหมี่เมินเนอะ เดี๋ยวพริกลาบจะขมเนาะ กำเดียวปอนะฮะ ประมาณนี้ปอละครับ ตักพริกลาบออกบางส่วนเด้อ เดี๋ยวเฮาไปปรุงบ่ลูนเนาะ เดี๋ยวมันจะเผ็ดล้ำครับ ถ้ามันบ่จับเดี๋ยวเฮาค่อยใส่เนาะ สูตรนี้ผมก็จะเติมน้ำลงไปเลยนะ เพื่อหื้อน้ำมันนัว เดี๋ยวผมจะใส่กะปิจี่ลงไปอย่างสักหน่อยครับ มา น้ำเริ่มเดือดละ ตูนตี้เฮาเตรียมไว้ เอาใส่ลงไปเลยครับผม ตูนมันเริ่มจะสุกก็ มันจะหยอบนะครับ แล้วก็จะใสๆ เนาะ ประมาณนี้ก็น่าจะได้ตี้แล้วครับนี่ เดี๋ยวผมก็จะใส่กบตี้เฮาจัดก๋านไว้ลงไปเลยครับ ต้มต่อไปแหมสักบึดหื้อกบมันสุกเนาะ น้ำเดือดโบ๊ะๆ ใส่กบลงไปแล้วก็บ่ต้องต้มเมินนะครับ เดี๋ยวมันจะเละเนาะ มาครับ เดี๋ยวปรุงรสกั๋นเลย ตะกี้ผมจิ้มผ่อแล้วนะ เผ็ดอะละเฮ้ย แต่ถ้าเฮามักเผ็ดก็ใส่พริกลาบตี้เฮามีไว้ลงไปแหมสักหน้อยก็ได้นะฮะ ลำกว่าน้ำล้างครกก็ผงชูรสนี่ละครับ กรู๊ <laughs> ใส่ลงไปครับผม น้ำป๋า ป๊าดติโธ่ เอาอะ <laughs> หอมขนาด ต้นหอม ผักป้อม แล้วก็สะระแหน่นะครับ หอมป้อมเป้อ ผักชีฝรั่งอะเนาะ เน้นผักไผ่เป๋นหลักครับ เพิ่มความหอม กรู๊ มันจะมีหยังเคะเต้าอี้แหมครับ น้ำยำแดงๆ หีบโพดๆ เหมาะ บ่ไหวแล้วครับผม น้ำลายปุ๊ เดี๋ยวเฮาตักไปจิ้มกั๋นเลย มาครับ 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 มาจิ้มยำตูนใส่กบ สูตรเอาหยังมากิ๋นแลงตวยกั๋นครับ นี่ตับกบครับผม เหมาะ หีบโพดๆ